ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดกับพาเดินทางมากกับขอพรพระธาตุโพนทองนะคะ พี่น้องเด้อเทศบาลตำบลหนองบัวนะคะ พี่น้องค่ะ พระธาตุโพนทองนะคะ เป็นพระธาตุเก่าแก่นะคะ พี่น้องเด้อค่ะสิพาไป กราบขอพรนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไป บูชาธูปเทียนดอกไม้นะคะ พี่น้องค่ะ เพื่อกราบสักการะขอพรเนาะค่ะ จากองค์พระธาตุเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นฐานพระธาตุเก่าเนาะค่ะพี่น้องเป็นฐานพระธาตุเก่าเนาะค่ะก็สิ เฮ็ดด้วยหินศิลาแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทำด้วยหินศิลาแลง ค่ะ อันนี้เป็นพระธาตุบางท่านก็ถามว่าแอดคือบ่บอกแน่ว่าอยู่ตรงใดเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้า เส้นอุดรหนองหานเนาะค่ะเนาะเส้นอุดรหนองหานก่อนฮอดอุดร ประมาณ10 โลเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็สิได้พ้อพระธาตุโพนทองเนาะค่ะ ถ้าออกจากอุดรมาพระธาตุสิอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากหนองหานพระธาตุสิอยู่ขวามือนะคะ พี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้เป็นฐานพระธาตุเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งความเป็น ไปมาแต่สมัยโบราณโบราณเนาะค่ะพี่น้องก็สิมีแต่หินศิลาแลงนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นบ่อนขอพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำห้องท่าค่ะถ้าเฮามาจอดรถก็สิมี สถานที่เพิ่นให้บูชาธูปเทียนดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับธูปเสี่ยงทายบ่ต้องเอามานำเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่นี่ก็มีไว้บริการ ค่ะธูปเสี่ยงทายขอพรเนี่ยนะคะ เอาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็สิพาไปจุดธูปขอพรเนาะค่ะพี่น้อง จากพระธาตุเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พระธาตุโพนทอง อันนี้อยู่ติดถนนนะคะพี่น้องนะอยู่ติดถนน เสียที่บ่ได้เอาหมวก ลงมาพี่น้องฮ้อน ค่ะถ่ายให้คุณตีเบิ่งก่อนเด้อค่ะนี่คุณตีเพิ่นอยากได้จังซี่ล่ะค่ะ มีรุ่นใหญ่มีรุ่นเล็ก เคยเห็นบ่พี่น้องบัว บัวอะไรทำไมเป็นแบบนี้ ค่ะปกติบัวสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้บัวปกตินะพี่น้องเด้อค่ะจะเป็นแบบ ปกติบัวจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม ค่ะมากๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะมาเห็นดอกไม้ดอกบัวปรากฏว่ามัน งามหูงามตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้แอดสิส่องให้เบิ่งดอกบัวทางนี้ มัน เป็นยังไงทำไมเป็นแบบนี้ หรือว่าเพิ่นขึ้นกายน้ำมาพี่น้องเนาะ อันนั้นก็กายได้พี่น้องแต่ว่าหังบ่ มันฮ้อนไปห่มมาไปลูกมันห่มมันฮ้อนแฮง ห่มอยู่หลังรถได้ลูกเด้อสอง ค่ะเอาบัดนี้พี่น้องแอดสิพา ขอพรนะคะเนาะ ฮ้อนจนเกินไปพี่น้อง กองสูพารวยเด้ง เสียบบ่ได้ ค่ะกล้องก็สิสู้ ความร้อนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเด้งออกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
แม่มันเปียก
ฮะเปียกก็กลางเลยลูกกลางตากแดดไปเดี๋ยวก็สิแห้งแป๊บเดียว
เปียก
บ่โดน ตัวอันนี้ตากไว้ สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพระธาตุโพนทองเด้อลูกหลานขอพรชัยวันเดินทางมาขอโชคขอหมานขอโชคขอโชค เอาไปฝากพ่อแม่พี่น้องปองปาย FC ทุกๆท่านเด้อขอไปให้10ล้านสาหาล้านเลย ว่าได้แนวทางสามตัวตรงๆจากอีพอพระธาตุโพนทองเด้อขอให้ออกมา ตรงๆเด้อค่ะเด้อมาถูกเสียงทายไอ้ไข่นี่เด้อขอให้เขียนงามๆออกมาเด้อค่ะมัน ถ้าสิออก39อีหลีก็ให้39เห็นเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุสาธุ ที่เราจะให้พรพระยาพัฒนาตำบลบ้านเสียงเสียงไหลบ้านเลขที่236หมู่9ตำบลเชียงแหลอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อมาขอโชคขอลาภสาธุสาธุเด้อ พอแล้วนะคะก็ตาม ดวงของเรา
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็สิเป็น เอาอย่าไปตั้งเอาย้ำนี้จากกัน จากธูปเสี่ยงทายมาลูก เอา ของเพิ่นนำในหลงยับเข้าไปในนั้น อ๋อ เออเอาเข้าไปใน เออสนุกเออสนุก ค่ะพี่น้องคะในกาที่ประสบความสำเร็จ ตรงที่เขาเจ้าขอได้แล้วเนาะค่ะนำช้างนำม้าเนาะค่ะข้าทาสบริวารเนาะค่ะ ผู้ใดบนบานศาลกล่าวอันใดแล้วให้ถ้าอยากบนบานศาลกล่าวก็ให้มาวันพฤหัสเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งวันพฤหัสก็สิมีพ่อจ้ำมาถาคอย พาเว้าพาว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นข้าทาสบริวารเนาะค่ะที่ประสบความสำเร็จมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็ นำมาถวายบ่ว่าสิเป็น ไก่ ช้างม้าเนาะค่ะ แล้วก็สิมีทหารมีหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่เนาะค่ะ อันนี้ประสบความสำเร็จ ทุกๆด้านที่มาขอบนบานศาลกล่าวกับปู่พระธาตุโพนทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็คือจังเห็นประจักษ์ไว้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้ก็ได้ลงมากราบสักการะเนาะค่ะพระธาตุโพนทองมากราบขอพรเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บ้านนี้แอดกะสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปหนึ่งก็สิมีตัวเลขคลิปนี้ก็สิ ถ่ายบรรยากาศรอบๆพระธาตุโพนทองให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามต่อคลิปที่สองนะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ